โอ๊ย
เจ๊
ฮะ
หนูเห็นคลิปเนี่ยมันใช้เทียนถอนขนหนูเนี่ย
ทำไง
อืม ให้ดู อืม มันต้มเทียนก่อน
ต้มเทียนก่อนเหรอ
ถอนง่ายกว่าเดิมอะ
ถอนง่ายกว่าเดิมใช่ไหมที่เราเคยทำมานะ
ใช่อย่างนั้นเราต้องมาลอกแล้วหนังก็แย่
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าเดี๋ยวเราวิธีใหม่มั่ง
อย่าเนียนเลย
เออยังขาวเลยอะ ไป เดี๋ยวลองทำดิเดี๋ยวไปหาเทียนก่อน
อะไรอะ
เทียน
ทำไมอะ
ไอ้ไหมบอกมีอันเท่านี้ไหม
ยาวๆไงหนู
ใช้สักเดือนไหม
ไม่เมื่อคืนนี้ได้หนูมากี่ตัว ไอ้เจ้าเทียนใหญ่ไปทำไม
ฮะ
ไอ้เจ้าเทียนใหญ่ไปทำไม
เอาไปเขาจุดจะได้อยู่นานๆไง
อ๋อเอออันนี้ไปถวายพระนี่หว่า ไหนให้เทียนแล้ว
นี่อันนี้เราก็ได้เทียนแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเอานี่ไปให้วัด
ใช่
แล้วก็เอาของวัดใหญ่กว่านี้กลับมาใช่ไหม
ใช่
ใช่
เดี๋ยวผมขอไปแก็บเกะเก็บเทียนที่มันเรื่องร่วงนะครับ ไปเดี๋ยวไปเก็บเทียนกัน
อันนี้เป็นเศษเทียนที่เขาใช้แล้วนะคะแล้วก็จะแกะข้างๆเอาไปต้มหนู ลอกหนัง
ไปเดี๋ยวไปต้มกันป่ะ เอาเทียนต้มกัน
ไป อันนี้เราได้เทียนมาแล้วนะคะนี่ ไป เอาจากวัดมานะคะ เศษเทียนแล้วเดี๋ยวเราค้างน้ำ ถอนขนหนูกันเลย นิ้ว
ลองเปิดไฟ เปิดไฟแรงวะ
คนไฟแรงอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ก็จะใส่เทียน อันนี้หนู ที่เราไปยิงมา เมื่อคืนนี้ได้หกตัว แล้วของเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว สองตัว ดูดิแข็งปักเลย นี่อันนี้มีหนูพุกสองตัวแล้วก็หนูท้องขาว ลองปะลองใส่ก่อน ยัง น้ำยังไม่ร้อนเลยอะ ฝาหม้อฝาหม้อ ละลายแล้ว อันนี้ละลายแล้วนะคะอันนี้ดูในคลิปเห็นเขาใส่น้ำแล้วก็เอาเทียนใส่ด้วย
เทียนติดนะ
เดี๋ยวเรา ใส่เทียนติดเลย
ใส่เลยปะ
เดี๋ยวเราเอาเทียนใส่เลยนะคะ
นี่เอาก้อนใหญ่ใส่ก่อน
ใส่งี้
เฮ้ย
อ๋อ อันนี้อันใหญ่ใส่เลยเนาะ มันกระเด็นไง
หลบหลบก่อน
เดี๋ยวลองดูก่อน
ละลายแล้ว
ใช่ละลายแล้ว
คนละลายไว้
มันคนคนแล้ว
คนแล้วมันติดอันเนี้ย
ใช่ มันต้องปล่อยให้มันละลายเองอะ เห็นปะ
อืม
ก็เลยไม่ต้องคนปล่อยมันละลายเอง พี่จะคนปะ
ไม่มีผล
ไม่ใช่โคนเลย
พี่ไม่ใช่คน
ใช่
เนี่ยมันละลายแล้ว ไอ้น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่เทียนเพิ่มอีก
อู้
พอ อันนี้เดี๋ยวลองใส่หนูไปเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปแช่น้ำเย็นเลยนะคะ แต่ลองดูก่อน นี่นี่ แข็งปังเลยแต่เองคอยลอก
อันนี้อะไรเนี่ย
หนู
หนูจุ่มเทียนพรรษา
ใช่
วัดพระพิทักษ์
ออกไหม
แข็ง
แข็งปังเลยดิ
เนี่ย
แล้วตัวหนูมันแข็งด้วยอ่ะไอตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้ ตัวนั้นมันแช่ช่องฟิตอ่ะ
ไม่ได้นะเจ๊
ได้ปะ มันจะลอกทั้งกระแบะกระเบิดเลยอ่ะเนี่ย
ออกอะเริ่มออก
มันยังไม่ยุ่ยอ่ะ
อืมมันยังเย็นอยู่ปะเนี่ย
เย็นแล้ว
เย็นข้างในอ่ะแบบว่าเราแช่นานจัดอ่ะ
ได้ไหม เฮ้ยพี่ลอกใส่ถุงดิ อันนี้ไว้แช่หนู
นี่มาดูมาดูอันนี้มันคือแค่หนังมันหลุดออกไปนะไอ้แค่ขนหลุดออกไป เออเนี่ยไม้เนี่ยเองจะรอดไงเนี่ย
ถ้าลอกไม่หมดก็จุ่มใหม่ได้ใช่
ใช่
ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เขาบอกให้ใช้เทียนเนี่ยเนี่ย
มันจะเห็นหนังขาวๆไง
เออ
ขนมันหลุดเกลี้ยงเลย
ใช่เพราะ
เนี่ยดูดิ
เนี่ย
ขาวจั๊วะเลยอ่ะ
ใช่แล้วหนูมันจะไม่เละด้วย
อืมเราก็ไม่เคยทำนะครับเห็นเขาแนะนำมาแล้วก็ใครไปดูคลิปมานะ ลำบากพระเลย เองดูหรือไม่ดู
ไม่ไม่เจอ
ลำบาก ลำบากพระเลย
ดูเดินเจอในเฟซ
เอาหางหนูเคลียร์ตากันด้วย
อะไรอะ
ห่างจะโดนนะ
มันต้องให้เย็นเลยอ่ะเพราะว่าถ้ามันมีร้อนๆหน่อยอ่ะ มันก็ไม่ออกเหมือนว่าเทียนมันมันมันอ่อน
ใช่มันต้องให้เย็นๆอ่ะ อีกสักพักก็เย็นแล้ว
ห้าโมงหกโมง
ใช่
เออ เฮ้ยนี่มาดูนี่มาดูนี่ดูดูไม้ลอกเนี่ยมันเป็นแบะๆออกมาเลย
เออขาวเลย
นี่ ขนออกมาเลย แต่เนื้อมันก็ขาวเลยเนี่ย
เอ๊ะใช่ละ
มันเหมือนไอ้ไอ้หนูหรืออะไรอะไรวะที่มันไม่มีขนอ่ะเออ
ได้เลย
จุ่มน้ำไม้จุ่มน้ำเทียนออกแล้วโชว์ดิ เออ
ดูเจ๊โชว์มือเปื้อน
เหมือนเหมือนตัวอะไรแบบไม่มีขนอ่ะ
ขาวจั๊วะแต่ตัวมันดำปีเลย
เอาแค่ อืม
ต้องยิน
ต้องลอกย้อน
อืม
นี่ไงง่ายๆเลย เนี่ย
เออว่ะของเองขนไม่มีเลย
แต่เนื้อไม่เหลือ
แต่เนื้อไม่เหลือ
อืม
ใช่
ก็จะได้กินง่ายๆอ่ะไม่ต้อง
มันเหมือนมันไม่ค่อยเละนะ
ใช่ไม่ค่อยเละ
ดูสภาพไม่ค่อยเละ
เฮ้ย
อย่างนั้นก็สือเลย
ไม่ค่อยเละ
สภาพไม่ค่อยเละนะครับ อย่างนั้นก็สือเลย เขาเสร็จกันไปคนละตัวแล้วรอก่อนเขายังไม่เสร็จเลย ที่พี่ยิงมันก่อนเนี่ยเป็นปืนบอกที่เองใช้อ่ะ ลอกมาได้เละเพราะว่ามันฝุ่นจะหมด อย่างนี้มันมันมาโดนหัวใช่ปะล่ะ
ใช่
มัน มันเลยลอกง่าย
อืมอันนี้ตัวใหญ่
โห
ลอกยากมากเลยอ่ะ
อันนี้เหมือนอะไรสักอย่างอะตัวมันใหญ่อะ
อันนี้เราก็ลอกหนังเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไป เอาไส้ออก เดี๋ยวเราเอาไส้ออกเดี๋ยวเองก็คอยล้างน้ำ กำลังเอาไส้ออก
เออเองดูลูกกันเลย ลูกของใครนะ
ดูกับใครหนูไปท้องกับใครไว้อ๋อ มาล้างด้วย
แมวแนบมา
หืม
แนบ
แนบเหรอแนบไว้เหรอ
ก็จะเอาให้มันออกให้หมดไม่ใช่เหรอ
เอาแหนบเหรอ เอาไว้เดี๋ยวว่าให้ แกงอะ
ได้ไงว่าแล้ว ได้เล่นได้เล่น ได้เล่นได้เล่น เอา
มันคือมันเรียกว่าแหนบเหรอ
แหนบ
แหนบ
แหนบเอาแหนบมาถอนขน
ใครเล่นบ้างเถอะจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไมหนังอันนี้มันแบบ แปลกๆอ่ะ
มันหนังมันจะแข็งอ่ะเพราะว่าหนูมันเป็นหนูใหญ่
แล้วหนูอันเนี้ยคือหนูเนี้ยอันไหนอร่อยกว่า
ถ้าอันนี้มันจะเนื้อแน่นๆมันจะแข็งกว่า อันนี้ก็อร่อย มันจะนิ่ม แต่อันนี้มันเนื้อเยอะ อันนี้เดี๋ยวเราล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ถุง แช่ตู้เย็น
ทำอะไรกินเนี่ย
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวเราดูต้มแซ่บหมูหนู
อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะแช่ตู้ได้ไป